คนใต้เป็นคนเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนศัพท์ที่แบมจะมาแนะนำในวันนี้ เรียบง่ายแต่อยู่สบายค่ะ สวัสดีค่ะใหญ่ไม้เมธาพร จะพาทุกท่านไปแลทรัพย์สุดคุ้มที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ บ้านเดี่ยว2ชั้นหมู่บ้านธาราศิริ @เซ็นทรัล บ้านเดี่ยวหลังมุมบนพื้นที่ 46.9 ตารางวา ที่มาพร้อมพื้นที่โดยรอบถึง 3 ด้าน หน้าบ้านเป็นลานกว้างจอดรถได้ถึง2คัน ฝั่งติดถนนโครงการมีที่ว่างตลอดแนวเหมาะสำหรับการจัดสวน หรือว่าต่อเติมพื้นที่ใช้สอยได้ในอนาคตนะคะ ฝั่งติดเพื่อนบ้านมีพื้นที่ใต้ชายคาเหมาะสำหรับทำสวนในร่มหรือเป็นพื้นที่เก็บของได้ค่ะ ด้านหน้าและด้านข้างติดกันสาดขนาดใหญ่ไว้สำหรับกันฝนเหมาะสำหรับอากาศของภาคใต้ที่มีฝนตกตลอดเกือบทั้งปีค่ะ ชั้นล่างแบ่งพื้นที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน มีโถงกลางเป็นพื้นที่หลักขนาดใหญ่ค่ะ ติดกับโถงกลางเป็นทางออกไปชานข้างบ้าน ห้องน้ำเคาน์เตอร์ครัว ทั้งหมดตกแต่งโดยวัสดุสีขาวกลมกลืนกันทำให้แลสบายตาไม่อึดอัดเลยค่ะ หลังบ้านต่อเติมให้เต็มพื้นที่ มีหลังคาคลุมและผนังระแนงไม้ระบายอากาศได้ดีค่ะ ดีไซน์ชั้น2ยังคงคอนเซปต์เรียบง่าย แบ่งพื้นที่ให้เป็น3ห้องประกอบไปด้วย ห้อง master bedroom ที่ได้พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ มีมุมจัดเก็บเสื้อผ้าและห้องน้ำให้ในตัวค่ะ ห้องนอนด้านหน้าติดระเบียง เน้นความโปร่งโล่งสบาย ตรงกลางจะเป็นห้องอเนกประสงค์ ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความต้องการของเจ้าของบ้านคนใหม่ได้เลยค่ะ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของโครงการนี้นะคะ คือการเดินทางที่สะดวกสบายค่ะหมู่บ้านธาราศิริ @เซ็นทรัลอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 420 หรือถนนวงแหวนรอบเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ โครงการอยู่แค่สถานที่สำคัญอีกมากมายเลยนะคะห้างใหญ่ประจำจังหวัด โรงพยาบาล ตลาดเก่าแก่ของเมืองค่ะ สนใจเข้าไปแลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.bam.co.th หรือ BAM Choice Application รับรองถูกใจได้แรงออกแน่นอนค่ะ